ดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนลาภะโชคลาภความสำเร็จของชาวกุมในเดือนมีนาคมนี้ก็กลับมาโคจรเดินหน้าได้แบบเต็มกำลังกันสักทีและสิ่งที่โดดเด่นไปกว่านั้นนะคะนั่นก็คือดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะเป็นตัวแทนของความเจริญรุ่งเรืองความสุขความสมหวังก็จะยังโคจรเป็นทั้งมหาอุดเป็นเกษตรสลับเรือนกับดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ซึ่งเป็นจังหวะที่คู่ดาวศุกร์ดาวพฤหัสนั้นจะยังช่วยหนุนนำหนุนส่งให้วาสนาทางการเงินของชาวกุมทั้งหลายนับตั้งแต่เดือนมีนาคมนี้เป็นต้นไปเจ้าชะตามีเกณฑ์ที่ดีเกี่ยวกับความรุ่งเรืองความสมหวังและก็โดดเด่นดวงดีในเรื่องของโชคลาภวาสนาเรียกว่าคุณจะมีความสุขนะคะเกี่ยวกับเงินทองรายได้ผลประโยชน์ที่มากขึ้นเอาล่ะบางทีจะเป็นช่วงเวลาที่เจ้าชะตาจะหาเงินได้ง่ายจะได้เงินเยอะกว่าเก่าส่วนดวงดาวอื่นๆที่โคจรเคลื่อนย้ายราศีนั้นจะส่งผลเช่นไรกับชะตาชีวิตของชาวลัคนาราศีกุมในเดือนมีนาคมคุณก็สามารถที่จะรับชมรับฟังได้จากคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Lucky Number Channel ก็กลับมาพบกันเป็นประจำในทุกๆเดือนมาอัปเดตความเคลื่อนไหวของดวงดาวเช็คดวงชะตากันได้ที่นี่กับเรานะคะช่องเลขมงคลและคลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมีนาคมปี 2568 ของผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ในราศีกุมค่ะแต่หากท่านใดนะคะที่คุณอาจจะไม่ทราบลัคนาของตัวเองไม่รู้เวลาเกิดที่แน่นอนคุณก็สามารถที่จะใช้ราศีกุมรับฟังคำพยากรณ์แทนได้นะคะและสำหรับช anel ของแม่หมอนั้นนะคะแม่หมอจะใช้โหราศาสตร์ไทยเป็นหลักในการพยากรณ์ดวงชะตาแล้วก็จะใช้ไพ่ทาโร่มาช่วยทำนายเพิ่มเติมในช่วงท้ายคลิปนะคะ ก็เอาละค่ะชาวลัคนากุมราศีกุมคะสำหรับโชคชะตาของคุณนะคะในเดือนมีนาคมนี้ก็นับว่าน่าจะเป็นเดือนที่คุณนั้นกำลังจะได้พบกับความราบรื่นความสมหวังหรืออย่างน้อยตัวของเจ้าชะตานะคะก็จะมีความสบายกายสบายใจ เกี่ยวกับตัวเองมากขึ้น เพราะว่าในเรือนการเงินนะคะ ในภพกระดุมพระของคุณนั้น จะมีคู่ดาวธาตุน้ำนะคะ นั่นก็คือดาวพุธกับดาวศุกร์โคจรเป็นอสีติธาตุอยู่ในราศีมีน และตรงนี้ก็ถือว่าจะช่วยหนุนให้ชะตาชีวิต จะมีความราบรื่นสะดวกสบาย ไม่เครียดไม่อึดอัดเหมือนเก่านะคะ และเมื่อดาวเจ้าเรือนสุภะมีมาตรฐานเป็นมหาอุดนั้น ก็ย่อมจะหนุนส่งให้การเงินการทองของคุณจะมีความลื่นไหล และก็ยังมีเกณฑ์จะได้รับทรัพย์ จะได้จับเงินก้อนใหญ่ เอาล่ะบางคนนะคะ ก็ถือว่ากำลังจะโดดเด่นดวงดีในเรื่องของสินทรัพย์ หลักทรัพย์นะคะ จะได้รับของขวัญของฝากนะคะ จะได้ของสวยงามมีราคาหรืออาจจะได้เงินทองทรัพย์สินจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ ในบางคนนะคะ ก็ยังมีเกณฑ์ที่ดีเกี่ยวกับบ้านใหม่รถใหม่กันด้วยนะคะ ดังนั้นโดยภาพรวมต้องบอกเลยค่ะว่าด้วยอิทธิพลของดาวศุภเคราะห์เนาะก็คือดาวศุกร์ดาวพฤหัสและก็ดาวพุธนั้นก็จะช่วยเกื้อกูลนะคะทำให้มีนาคมนี้จะเป็นจังหวะแห่งความรุ่งเรืองความสมหวังของชาวลัคนาราศีกุมเอาล่ะในข้อดีก็มีนะคะ แต่ว่าข้อเสียประจำเดือนก็มีเช่นกัน เนื่องเพราะว่าดาวพุธนะคะ จะเป็นดาวคู่ศัตรูกับดาวพระราหู เมื่อเข้ามาโคจรปะทะกัน ก็อาจจะทำให้ชาวกุมช่วงนี้ จะต้องระมัดระวังเกี่ยวกับคำพูดคำจา การสื่อสาร รวมไปถึงเอกสารสัญญาต่างๆ ที่อาจจะสร้างปัญหาก็ได้และตัวของคุณเองก็ยังมีเกณฑ์นะคะ ที่จะไปทะเลาะเบาะแว้งกับคนอื่น เพราะเรื่องของเงินทองผลประโยชน์อีกด้วยค่ะ และก็ในช่วงหลังวันที่ 16 มีนาคมไปแล้ว ดาวพุธจะถอยหลังกลับเข้าไปทับลัคนาเกิดอีกครั้ง ก็ส่งผลให้ในช่วงครึ่งเดือนหลังปากหลังนะคะ ชาวกุมทั้งหลาย คุณมีเกณฑ์จะป่วยไข้ไม่สบาย หรือจะเกิดความเสียหาย จะมีความล่าช้าในเรื่องที่คุณนั้นได้เจรจาต่อรองไปก่อนหน้านี้นะคะ 14 มีนาคมค่ะ ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้ามาเป็นอุจจาวิราชในเรือนการเงิน และสำหรับแม่หมอก็มองว่าการย้ายของดาวอาทิตย์นั้นจะส่งผลในด้านที่ดีให้เกิดกับคุณ เนื่องเพราะว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่กับดาวพฤหัสบดี ก็เลยถือว่าแสงจากดาวอาทิตย์จะช่วยให้ชาวกุมนะคะ จะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองผลประโยชน์ เรียกว่าจะได้เงินแบบหนักๆ จะมีโชคลาภกันแบบแน่นๆ เอาล่ะบางคนก็จะได้เงินทองของมีค่าจากความรักความเสน่หามากขึ้นนะคะ แล้วก็ปิดท้ายในวันที่ 28 มีนาคม ดาวพระเกตก็จะย้ายออกจากภพมรณะได้สักที และเมื่อดาวพระเกตได้ย้ายเข้ามาเล็งลัคนาเกิดก็เหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มโทษคุ้มภัยให้ในหลายคนนะคะก็ถือว่าในช่วงปลายปลายเดือนนะคะคุณจะได้พบเจอกับกัลยาณมิตรจะได้เจอกับคนที่หวังดีหรือจะมีคนที่ชวนคุณไปทำบุญอยู่บ่อยๆก็ได้และขณะเดียวกันนะคะก็ถือว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่เจ้าชะตาจะมีลางสังหรณ์ที่แม่นยำกว่าปกติในช่วงนั้นกันด้วยนะคะ ในด้านการงานก็สำหรับดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการงานนะคะตลอดเดือนมีนาคมนี้จะยังโคจรอยู่ในภพปุตตะค่ะก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เจ้าชะตานะคะเหมาะกับการสมัครงานหางานเปลี่ยนงานนะคะหรือว่าจะไปทดลองทำอะไรใหม่ๆนะคะและสำหรับดาวเจ้าเรือนปุตตะเดิมนั้นก็ถือว่าจะเกื้อหนุนชาวกุมเป็นอย่างมากโดยเฉพาะในช่วงก่อนวันที่ 16 มีนาคมเพราะว่าดวงดาวนะคะจะโคจรอยู่ในตำแหน่งการเงินก็ส่งผลให้ในช่วงครึ่งเดือนแรกเนาะชาวกุมคุณมักจะมีข่าวดีๆเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามานะคะจะมีโชคดีเกี่ยวกับการเจรจาหรือจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการค้าขายปากจะพารวยวาจาจะเหนี่ยวทรัพย์ดังนั้นสำหรับพ่อค้าแม่ขายทั้งหลายนะคะก็ถือว่ากำลังจะได้รับทรัพย์จากธุรกิจของคุณกันนะคะและก็ถือว่าเป็นช่วงที่เหมาะกับการไปเริ่มต้นลงทุนทำอะไรใหม่ๆกันอีกด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็นการเปิดตลาดใหม่เพิ่มสินค้าชิ้นใหม่เข้าร้านและในบางคนที่กำลังหางานสมัครงานก็มีโอกาสที่ดีนะคะเกี่ยวกับการงานที่คุณอยากจะทำอย่างไรก็ตามค่ะหลัง 16 มีนานั้นดาวพุธก็จะรีโทรเกรดตัวเองนะคะจะถอยหลังอีกครั้งและตรงนี้ก็ถือว่าในช่วงครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปข่าวสารเกี่ยวกับการงานการเจรจาต่างๆของคุณอาจจะมีความล่าช้าเกิดขึ้นได้นะคะ ในด้านการเงินและโชคลาภมีนาคมนี้นะคะก็ถือว่าน่าจะเป็นเดือนที่ชาวกุมจะมีโอกาสที่ดีเข้ามานะคะทั้งในเรื่องของเงินทองและก็โชคลาภเนื่องเพราะว่าดาวการเงินของคุณในที่สุดก็โคจรเดินหน้าได้แบบเต็มกำลังสักทีและดาวพฤหัสบดีนั้นจะได้แรงหนุนจากดาวศุกร์ในราศีมีนกันอีกด้วยยิ่งในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะดาวอาทิตย์ดาวคู่มิตรใหญ่ก็จะย้ายมาให้แสงอยู่ในเรือนการเงินนะคะจึงเป็นจังหวะที่เรียกว่าการเงินอยู่ในเกณฑ์ที่ดีถึงดีมากนะคะ บางท่านก็จะได้ผลประโยชน์จากการลงทุนนะคะไม่ว่าจะเป็นเงินปันผลนะคะเงินกำไรจากธุรกิจการค้านะคะเรียกว่ารายได้จะมาจากหลากหลายช่องทางนะคะเป็นช่วงที่ชาวกุมนั้นจะหาเงินได้ค่อนข้างง่ายนะคะบางทีก็จะมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์เอาล่ะในหลายคนก็กำลังจะได้รับลาภผลโดยเสน่หานะคะจะได้เงินจากหุ้นส่วนคู่ครองคู่สัญญานะคะคนรักหรือว่าแฟนนั้นมักจะนำความโชคดีมาให้ดังนั้นเนาะใครที่ชอบในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะคะมีนาคมนี้ก็ลองใช้เลขเกี่ยวกับแฟนเนาะไปซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่หรืออาจจะให้แฟนเป็นคนเลือกเลขให้ตรงนี้ก็ถือว่าคุณนั้นมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลอยู่เช่นกันนะคะ ในด้านความรักความสัมพันธ์ดาวคู่ครองที่ทับลัคนาเกิดนั้นนะคะจะเป็นจุดที่เรียกว่าจะได้อยู่ใกล้ชิดตัวติดกันแต่เพราะว่าชาวกุมเองก็มีดาวเสาร์ทับลัคนารออยู่ส่งผลให้ยังไงเจ้าชะตาจะยังหนีไม่พ้นเนาะในเรื่องของความอึดอัดใจหรือต่างฝ่ายนั้นก็ต่างจะมีอารมณ์ร้อนจะใจร้อนเข้าใส่กันนะคะจนเป็นสาเหตุให้ต้องทะเลาะจะต้องมีปากเสียงกันก็ได้อย่างไรก็ตามนะคะหลัง 16 มีนาคมไปแล้วดาวอาทิตย์ก็จะย้ายราศีและตรงนี้นี่แหละก็จะทำให้ความรักของคนมีคู่สถานการณ์จะดีขึ้นจะเริ่มคุยกันได้บ้างในหลายเรื่องนะคะและก็ยังเป็นช่วงเวลาที่คนรักคู่ครองจะนำพาโชคลาภเงินทองมาให้อีกต่างหากนะคะส่วนคนที่ยังโสดเนาะทิศทางความรักของคุณถือว่าจะดีงามต่อเนื่องไปอีกหลายเดือนเหมือนกันมีนาคมนี้จึงเป็นโอกาสเหมาะนะคะที่คุณจะเริ่มต้นพูดคุยหรือว่าศึกษาดูใจกับคนที่คุณกำลังชอบพอนะคะและหลายคนก็ยังมีเกณฑ์จะได้กลับไปคุยกับแฟนเก่าคนรักเก่าในช่วงนี้อีกด้วยนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็ปรากฏว่าดาวพุธกำลังจะถอยหลังกลับเข้ามาทับลัคนาเกิดอีกครั้งและดาวพระเกตุก็จะโคจรอยู่ในราศีกันไปจนถึงช่วงปลายเดือนกันเลยทีเดียวเอาล่ะยังไงชาวกุมก็จะต้องระมัดระวังนะคะโรคเก่าๆโรคที่คุณเคยเป็นจะกลับมากำเริบได้ในช่วงนี้บางคนนะคะก็จะเป็นโรคเกี่ยวกับปลายประสาทนะคะอาจจะรู้สึกเหน็บชาเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวขี้หลงขี้ลืมนะคะหรือจะมีอาการใจลอยอยู่บ่อยๆชอบเหม่อลอยอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ สำหรับวันที่โชคไม่เข้าข้างทำอะไรก็ติดขัดจะได้แก่วันที่ 9 10 11 14 15 24 และวันที่ 25 มีนาคมนะคะ สำหรับคำทำนายเพิ่มเติมจากไพ่ทาโร่เสี่ยงทายได้ไพ่ Page of Swords 6 ถ้วย และ คิงเหรียญ ก็เอาละค่ะชาวลัคนาราศีกุมคะสำหรับสิ่งที่คุณจะต้องระวังในเดือนมีนาคมนี้โดยมากนั้นเนาะก็จะเป็นเรื่องของคำพูดคำจาการเจรจาเอกสารสัญญาต่างๆนะคะเพราะว่าดาวราหูก็จะปะทะกับดาวพุธเนาะส่งผลให้หลายคนอาจจะปวดหัวจะเครียดกับเรื่องที่มันจุกจิกน่ารำคาญใจนะคะบางทีเราก็จะต้องอดทนเนาะไปเจอกับคนที่พูดจาไม่เข้าหูพูดจาไม่น่ารักอยู่บ่อยๆหลายคนก็ไปเจอปัญหาในเรื่องของการสื่อสารการเจรจาแล้วไม่เป็นไปอย่างที่ตกลงกันเอาล่ะแต่ในที่สุดมันก็จะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นคุณจะเคลียร์ได้ผ่านได้นะคะส่วนไพ่6ถ้วยไพ่ใบต่อมาเนาะก็หมายถึงเจ้าชะตาอาจจะได้ไปเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องเก่าๆคนเก่าๆบางทีคนในอดีตจะย้อนกลับมาให้คุณได้พบเจอกันอีกครั้งและ6ถ้วยนั้นยังหมายถึงการช่วยเหลือดูแลกันของคนในครอบครัวนะคะหลายคนก็จะได้ของขวัญของฝากจากคนรักนะคะจากพี่จากน้องก็เป็นไปได้เรียกว่ามีนาคมนี้เนาะชาวกุมมีเกณฑ์ที่คุณจะได้ไปพบเจอกับมิตรภาพที่ดีกันนะคะส่วนไพ่ใบสุดท้ายของคุณนะคะจะเป็นไพ่คิงเหรียญนะคะซึ่งก็จะหมายถึงความรุ่งเรืองความสมหวังความมั่งคั่งมั่นคงทางการเงินดังนั้นถ้าหากใครที่ได้ลงทุนลงแรงเหนื่อยหนักมาก่อนหน้านี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่คุณกำลังจะได้จับเงินก้อนใหญ่จะได้กำไรก้อนโตหรืออาจจะได้ของมีค่ามีราคานะคะบางคนก็กำลังจะได้เป็นเจ้าของสินทรัพย์บางอย่างนะคะเช่นในเรื่องของบ้านรถทรัพย์สินอสังหาก็ได้เนาะในช่วงนี้เอาล่ะยังไงสุดท้ายนี้นะคะแม่หมอก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกๆท่านนะคะขอให้คุณนั้นจงมีความสุขความสมหวังเนาะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ในงวดเดือนมีนาคมนี้กันทุกๆคนเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปจากช่องเลขมงคลด้วยนะคะยังไงแม่หมอรบกวนเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้เป็นแรงใจให้กับแม่หมอและก็ทีมงานด้วยนะคะหรือหากท่านใดคะที่ใจดีกว่านั้นก็สามารถที่จะกด Donate Super Thanks สมัครสมาชิกช่องของเรานะคะหรือจะช่วยกันเขียนคอมเมนต์ทักทายให้กำลังใจแนะนำติชมแม่หมอใต้คลิปนี้ก็ยิ่งจะดีมากๆเลยนะคะยังไงแม่หมอก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังช่องของเรามาโดยตลอดด้วยค่ะก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ